คือเราจะเปิดมาเพื่อ แช่ข้าว ใส่ลงไปเลยค่ะ แต่อันนี้ได้เนื้อข้าวที่แบบว่า ร่วนซุยน่ากิน นุ่มกำลังดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำวิธีหุงข้าว ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวเก่า หรือข้าวหอมมะลิทั่วไปนะคะ หุงยังไงให้นุ่มไว แล้วก็เม็ดร่วนซุยน่ากินแบบนี้ ไม่เละไม่แข็งนะคะ ยิ่งข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยบางทีแบบสุกยากนะคะ ขั้นตอนง่ายมากๆ และที่สำคัญนะคะ เก็บได้นานไม่เสีย แม้ไม่ต้องเข้าตู้เย็นก็ไม่เสียค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย วันนี้เจ๊ปานจะหุงข้าวกล้องนะคะ บางคนก็บอกว่าทานข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสังหยด แล้วก็บางคนก็มีข้าวเก่า ข้าวเสาให้อะไรเงี้ย เจ๊ปานบอกเลยว่าวิธีนี้ช่วยได้เยอะ ทำให้ข้าวนุ่มอร่อย แล้วก็สุกไว และที่สำคัญนะคะ ไม่เสียง่าย ข้าวกล้องอันนี้ สองถ้วยตวง ใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ แล้วล้างตามปกติเลยนะคะ ล้างน้ำสะอาด ซาวข้าวสักสองรอบนะคะ ล้างน้ำก่อน ฝุ่นผงต่างๆจะได้หลุดออกมา ล้างรอบแรกเอาน้ำทิ้งแล้ว อันนี้รอบสองนะคะ ข้าวก็จะแบบค่อนข้างจะน้ำใสขึ้นแล้ว เราก็เทน้ำทิ้งเลยค่ะ เราก็จะเหลือข้าวแห้งๆแบบนี้นะคะ สำหรับการทำขั้นตอนต่อไป เจ๊ปานจะใช้สิ่งนี้เลยค่ะ ก็คือโซดานะคะ โซดายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เราจะใช้ขวดหนึ่ง สามร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะคะ สำหรับข้าว เอ่อ สอง สองถ้วยตวงนะคะ อันนี้คือเราจะเปิดมาเพื่อ แช่ข้าว ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่ให้โซดาเนี่ยหายซ่าสักประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ข้าวเนี่ย เอ่อ บานนุ่มอร่อยผ่านการแช่โซดาก่อน ตอนนี้ข้าวที่เราแช่โซดาครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราไม่ต้องล้างน้ำออก โซดาเมื่อเขาหายซ่าแล้ว เขาก็เหมือนน้ำธรรมดาที่เอามาทานได้เป็นน้ำที่แบบสะอาดแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว แล้วก็หุงได้เลยค่ะ หุงไม่นาน ข้าวก็สุก โอ้โห เนื้อข้าวแบบนุ่มฟูร่วน น่าทานมากๆเลยค่ะ ยิ่งข้าวกล้องนะคะ นอกจากจะแบบสุกยากแล้วบางทีสุกเติมน้ำเยอะไปก็เละอีกนะคะ แต่อันนี้ได้เนื้อข้าวที่แบบว่า ร่วนซุยน่ากิน นุ่มกำลังดีเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ข้าวที่หอมอร่อย นุ่มฟูร่วน ที่สำคัญนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยเก็บได้นานด้วย โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็น อันนี้นะคะ ใส่ไว้ในหม้อหุงข้าว เก็บได้หลายวันเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมข้าวหน่อยนะว่าเนื้อนุ่มแค่ไหน อื้อหือ อร่อยไม่มีไตแข็ง แล้วก็ไม่เละด้วย อันนี้ผัดข้าวผัดอร่อยมากเลยนะเนี่ย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ วิธีการหุงข้าวแบบฉบับเร่งด่วน ฉบับเก็บได้นาน แล้วก็ทำให้ข้าวเนี่ยสวยอร่อย นุ่มบานดีมากเลย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ